นบีก็อภัย พระองค์อัลลอฮ์ก็อภัย และเราบอกว่าเราศรัทธาต่ออัลลอฮ์เราตามแนวทางของท่านนบีเรากลับไม่ให้อภัย แล้วจะบอกว่า เราเป็นมุสลิม ที่สมบูรณ์ หรือยัง ใช่หรือไม่ ก็ดูว่าถ้าพระองค์อัลลอฮ์ นะคิดอย่างเรา เอาความคิดของเราไปหรือเอาความคิดของพี่น้องชาวใต้เราไป ถามว่าใครบ้างที่จะได้อยู่นั่งเป็นสุข ถ้าอัลลอฮ์ไม่อภัยอ่ะ แต่ละคนมีบาปทั้งนั้นนะไม่มีใครไม่มีบาปทุกคนมีบาปทั้งทั้งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัวบางครั้งเรามีบาปโดยที่เราไม่รู้ตัวไม่ได้เจตนาจะกระทำแต่มันก็กระทำขึ้น ดังนั้นถ้าเราจะให้ตัวเองพ้น นะ ที่พระองค์อัลลอฮ์ทรงตรัสว่าวะลายุฟซิดุฟิลอัรฎ์อย่าก่อให้เกิดความเสียหาย ในหน้าแผ่นดินในโลกนี้นะ และเราก็รู้ว่าเราน่ะถูกรังแกเราสัจจะ แต่เราต้องการให้ทุกอย่างมันสงบซะ นะทุกคนจะได้อยู่อย่างสงบ ประกอบอาชีพของตัวเองไปได้ทำปฏิบัติศาสนกิจไปนะและประเทศชาติก็สงบ และความเสียหายในหน้าแผ่นดินนี้ก็ไม่เกิด เราก็เท่ากับว่า เราศรัทธาต่อพระองค์อัลลอฮ์จริงๆ เพราะว่าทุกบัญญัติทุกคำสั่งที่พระองค์อัลลอฮ์ใช้ เราปฏิบัติตามหมด ทุกสิ่งที่พระองค์อัลลอฮ์ห้ามเราละเว้นหมด นี่ไงถึงได้เรียกว่าเราเป็นผู้ศรัทธา แต่ถ้าเราจะเอาเหมือนกับพวกบันิอิสราเอลในอดีตที่พระองค์อัลลอฮ์ทรง ให้มาในฟาติฮะห์ว่าฆอยริลมักดูบิอะลัยฮิม ที่ได้อธิบายไปแล้วในอาทิตย์แรก หนทางของผู้ที่ หลงผิด คือพวกบันิอิสราเอลสิ่งใดที่อัลลอฮ์ใช้และชอบกับอารมณ์ ถูกกับอุปนิสัยก็ทำ ยอมเชื่อปฏิบัติตาม อะไรที่ฝืนไม่ถูกต้องกับความต้องการตัวเองไม่สบอารมณ์ตัวเองก็ไม่ทำ ไม่เชื่อบอกพระองค์อัลลอฮ์คงไม่ต้องการอย่างนั้นหรอก นั่นคือเลือกที่จะศรัทธาในบางส่วน วะยุอามินุบะดุฮุม อีมานศรัทธาเชื่อทำตามปฏิบัติยอมรับในบางส่วนของบทบัญญัติของฮุกกลม วะยักฟุรุบะดุฮุม และก็ไม่เชื่อทรยศ ยอมให้ตัวเองเป็นกุฟร โดยไม่ทำตาม ในบางส่วนที่ไม่ต้องกับอารมณ์ตัวเอง พระองค์อัลลอฮ์บอกเราไว้หมดแล้วในอัลกุรอาน ว่าอย่าเป็นอย่างนั้นนะ อย่าเชื่อศรัทธาในบางส่วน เฉพาะที่ตัวเองชอบ และไม่ใส่ใจไม่รับฟังไม่สนใจ เหมือนกับผู้ที่ไม่ศรัทธาในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบ มากไปกว่านั้นอีก เอาตรรกะต่างๆเอาเหตุผลต่างๆมาเป็นองค์ประกอบเพื่อให้ บรรลุจุดประสงค์ตามความต้องการของตัวเอง พระองค์อัลลอฮ์ทรงตรัสว่ามันลัมยะฮกุมบิมาอันซัลลอฮ์ฟะอุลัยกะฮุมุลกาฟิรูนพระองค์อัลลอฮ์กล่าวอย่างนี้สามอายะห์ในซูเราะห์เดียวกัน มันลัมยะฮกุมบิมาอันซัลลอฮ์ฟะอุลัยกะฮุมุลฟาซิกูน มันลัมยะฮกุมบิมาอันซัลลอฮ์ฟะอุลัยกะฮุมุลซอลิมูน บอกถึงโทษ ที่ มาก และอยู่ระดับกลางและน้อย ตามสาธานุตามตามโทษที่ตัวเองได้ก่อขึ้น โทษแรกมันลัมยะฮกุมบิมาอันซัลลอฮ์ผู้ใดเอาตรรกะใดๆเอาเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ขึ้นมาเป็นข้ออ้างเพื่อจะได้กำหนด ออกมาเป็นกฎและบอกว่านี่คือเรื่องของศาสนานี่คือกฎของศาสนาโดยที่มันไม่มีอยู่ในอัลกุรอานและหะดีษ ฟะอุลัยกะฮุมุลกาฟิรุน คนพวกนั้นคนคนนั้น เป็นผู้ที่เป็นกาเฟรอัลลอฮ์ไม่รับการศรัทธาของเขา แล้วอะไรจะเหลือ ถ้าเป็นเรื่องที่ใหญ่ เป็นเรื่องที่ก่อให้เกิดบาป ที่เป็นบาปใหญ่ที่มีบทกำหนดลงโทษทั้งโลกนี้และโลกหน้าเจ็ดสิบบาป การยุยงส่งเสริมให้คนทะเลาะกันเป็นบาปใหญ่ บาปหนึ่งในเจ็ดสิบบาปที่มีบทลงโทษแน่นอนทั้งโลก